หายไปกันหมดแล้ว ก็ ปิดคอร์สแล้วนะคะสำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์ม หก นะคะ ก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะโชคดีเนาะ เอ่อไปอยู่ใน มหาวิทยาลัยนะคะที่ตัวเองตั้งใจสนใจที่จะเรียนนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะคะ ขอให้ได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ในนามของครูผู้สอนเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ และในส่วนของหกทับหนึ่งนะคะ ครูเป็นทั้งครูผู้สอนแล้วก็เป็นทั้งที่ปรึกษานะคะ ต้องบอกก่อนว่าทุกคนอาจจะมองว่าครูเก๋ดุจังเลย ซึ่งก็จริงนะคะ แต่ว่าที่ดุเนี่ยก็เพราะว่าเพราะรักนะคะ ถ้าไม่รักก็คงไม่ดุนะคะ เพราะว่าอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ย อยู่ในกรอบนะคะ มีระบบมีระเบียบ เพื่อที่เราจะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เมื่อไปอยู่ในโลกภายนอก หรือไปอยู่ในสังคมด้านนอกเนี่ย เราก็จะสามารถดูแลตัวเองได้ ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข สุดท้ายนี้ก็จะบอกว่า รักนะหกทับหนึ่ง บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะครูกุ้งค่ะ ก็ใน วาระที่พวกเรานะคะได้จบม หก กันนะคะครูกุ้งก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ครูกุ้งเคยดุด่าว่ากล่าวเคย หมายหัวใครไว้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คือทั้งหมดเกิดจากความรักความห่วงใยนะคะ ถ้า ไม่มีคำนั้นนะคะ เราก็จะไม่ได้มาอยู่ด้วยกันนะตรงนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ที่อยากจะทำนะคะ ใครที่อยากจะเรียนต่อก็ขอให้ได้เข้าในคณะที่ที่อยากได้ ใครที่ไม่เรียนต่อจะไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะหกทับสามนะคะครูกุ้งก็ สี่ปีที่ผ่าน เอ้ย สามปีที่ผ่านมาที่เราอยู่ด้วยกันมาก็มี ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ อะไรดีก็เก็บไว้เป็นตัวอย่าง อะไรไม่ดีก็ทิ้งมันไป แล้วก็ขอให้จดจำเวลาที่เราอยู่ร่วมกันนะคะ ในช่วงของม.ปลายนะคะ จะเป็นช่วงที่เรามีความสุขมากที่สุดแล้วนะคะ ทั้งกับเพื่อนแล้วก็กับการเรียนนะคะ ตอนนี้อาจจะคิดว่าไม่จริงนะคะ เดี๋ยวเข้ามหาลัยแล้วจะรู้ว่าครูกุ้งพูดจริงนะคะ ก็อยากบอกว่ารักทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะหกทับสาม รักค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นม หก ทุกคนนะคะ ครูอ้นนะคะ เป็นครูที่ปรึกษาชั้นม หกทับสี่ แล้วก็เป็นครูผู้สอนชั้นม หก ด้วยนะคะ จริงๆ พวกเราเจอกันตั้งแต่ชั้นม สี่ เลยนะคะ ก็รู้สึกผูกพันกับนักเรียนรุ่นนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกยินดีอย่างมากเลยที่วันนี้นักเรียนเดินทางมาถึงวันปัดฉิมแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็ขอให้มีอนาคตที่สดใส แล้วก็ถ้าเกิดวันใดที่คิดถึงโรงเรียนคิดถึงคุณครูก็กลับมาเยี่ยมกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนม หก ทุกๆคน ครูก็ครูโบนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกๆคน ที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้ คุณครูก็ขอให้หนูโชคดีกับเส้นทางที่หนูเลือก โดยเฉพาะหกทับห้าห้อง ห้องของคุณครูโบคุณครูโซ่เนาะคุณครูก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จและอย่าลืมคิดถึงกันบ้างนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีนักเรียนม หก ทุกคนนะครับครูโซ่นะครับหรือว่าครูจิรวัฒน์พิมพ์โยยงนะครับก็ขออวยพรนะครับให้ทุกคนนะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับได้มหาลัยนะครับที่ตัวเองนั้นตั้งใจนะครับแล้วก็ได้คณะที่ตัวเองนั้นชื่นชอบนะครับฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ
อ่ะโอเค เริ่ม
เดี๋ยวไม่บอกคลิปที่ สองพันเท่าไหร่นะ
คลิปที่สี่สิบแปด โอเค
อ่ะ
ฝากเอาไว้ในมือเธอ คือดอกไม้ช่อหนึ่ง แทนความคิดถึงและห่วงใย หัวใจที่มีให้เธอ รวมอยู่ในดอกไม้ มอบให้ก่อนจะจากกัน ฝากเอาไว้ในกายเธอ ให้เธอรับไออุ่น นำไอละมุนไปจากฉัน เพราะมันจะคอยติดตาม ไปกับตัวเธอนั้น นานเท่านานที่เธอไกล พรุ่งนี้ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนเป็นเช่นไร พรุ่งนี้ ความรักของเราไม่เปลี่ยนไป ฝากเอาไว้ในใจเธอ ให้จดจำคนหนึ่ง จำคนที่เธอเคยผูกพัน เพราะฉันจะคอยแต่เธอ คอยแต่เธอเท่านั้น จนถึงวันที่เธอมา เพราะฉันจะคอยแต่เธอ คอยแต่เธอเท่านั้น จนถึงวันที่เธอมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม หก ที่รักของครูทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ สำหรับชีวิตความเป็นนักเรียน ต่อไปหนูจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนที่รักของครูทุกคนมีอนาคตที่สดใส ขอให้สิ่งที่หนูได้ ขอให้สิ่งที่หนูเลือก เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ขอให้หนูได้พบกับเพื่อนที่ดี ขอให้พบกับผู้ใหญ่ที่รัก แล้วก็เมตตาหนูนะคะ เอ่อ เอ็นดู แล้วก็คอยแนะนำแต่สิ่งดีๆให้กับหนู สิ่งที่ครูจะฝากไว้กับนักเรียนนะคะ ก็คือขอให้หนูจงมีสติ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท จะสุขหรือจะทุกข์ ขอให้คนเก่งของครูทุกคนรับมือไหว จงเป็นคนธรรมดาค่ะ ที่รู้จักผิดชอบชั่วดี จงเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่สะสมความเศร้า ขอให้นักเรียนทุกคนภูมิใจในความสำเร็จของตนเองเสมอ ไม่ว่าความสำเร็จนั้นมันจะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตาม ขอขอบคุณทุกสิ่งค่ะ ทุกๆอย่างที่ทำให้เราได้เจอกัน ทำให้เราได้เป็นครูกัน เป็นศิษย์กันนะคะ ก็ขอให้นักเรียนที่รักของครูทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ครูขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ที่จบการศึกษาในปีนี้ ครูขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีสติในการใช้ชีวิตให้มากๆนะ โชคดีทุกคนค่ะ
สวัสดีลูกๆม หก ทุกคนครับสำหรับปีนี้นะครับ ครูก็เป็นหัวหน้าระดับของพวกเรานะครับ ก็ขออวยพรให้พวกเรานะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ แล้วก็ จบไปแล้วก็มีเวลาว่างก็กลับมาเยี่ยมที่โรงเรียนได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากรักนะ แต่ไม่อยากแสดงออกครับ